สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันนี้เจ๊กุ้งจะเข้าครัวทำน้ำสับปะรดค่ะ แต่เป็นน้ำสับปะรดที่ไม่หวานนะคะ ดีต่อร่างกายจริงๆเลยค่ะ ในสับปะรดนี่แหละค่ะ มีประโยชน์เยอะจริงๆนะคะ ใครที่รู้สึกว่าอ่อนแรงไม่มีแรงนะคะ ต้องน้ำสับปะรดเลยล่ะค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมก่อนไปชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เดี๋ยวไปชมเลยค่ะ น้ำสับปะรดของเจ๊กุ้งหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้สับปะรดนะคะ กับใบเตยค่ะ สองอย่างแค่นั้นนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาสีสันสวยน่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้เป็นสูตรแบบไม่ใส่น้ำตาลนะคะ สามารถใช้ทานแทนน้ำได้เลยล่ะค่ะ ทำเสร็จแช่ตู้เย็นไว้นะคะ สดชื่นจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เริ่มที่แกนสับปะรดค่ะ อย่าทิ้งเป็นอันขาดนะคะ เพราะในแกนนี่แหละค่ะ แหล่งสะสมของสารอาหารชั้นดีของสับปะรดเลยนะคะ แกนสับปะรดนี่แหละค่ะ สามารถลดอาการอักเสบของกระเพาะอาหารนะคะ และลำไส้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ตามด้วยใบเตยนะคะ ใบเตยหนึ่งถ้วยค่ะ เป็นที่ทราบกันนะคะว่าใบเตยเนี่ยค่ะ ลดความดันนะคะ ลดน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ สองอย่างเข้าด้วยกันและนำไปต้มได้เลยค่ะ นำใส่หม้อต้มให้เดือดเลยนะคะ ต้มเขาให้เดือดเลยค่ะ ต้ม ยี่สิบ นาทีได้เลยนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งจะทำแบบไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เป็นแบบธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ หลังจากที่เขาเดือดแล้วนะคะ ก็ตักสองอย่างนี้ขึ้นได้เลยค่ะ ตามด้วยเนื้อสับปะรดนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ในสับปะรดนี้นะคะ มีวิตามินซีนะคะ แถมมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยล่ะค่ะ แถมเป็นยาชูกำลังชั้นดีแบบธรรมชาติด้วยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ พักไว้ให้เย็นนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรแบบไม่ใส่น้ำตาลค่ะ สามารถทำดื่มได้เป็นประจำเลยนะคะ เจ๊กุ้งทำทานมาแล้วล่ะค่ะ ลองทำทานลองทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าถูกใจแน่ๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ